สวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยครับ มีนามชื่อว่าสมศักดิ์ กลิ่นกลมนะครับผม เป็นผู้นำเสนอนะฮะไม่ใช่ผู้นำอะไรนะฮะผู้นำเสนอ <laughs> เรื่องราวแห่งชีวิต หรือว่าความจริงแห่งชีวิตนะครับผม ความจริงแห่งชีวิตก็คือสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่เมืองมนุษย์และก็เมืองทิพย์นะครับ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยคือเรื่องราวแห่งชีวิต ผมจึงใช้ชื่อคำว่าความจริงแห่งชีวิตครับผม อาจจะดูผมตาเหล่ๆสักหน่อยนะผมว่าผม กำลัง ฝึกทำให้ตาสายตาผมจากเหล่ๆกลับมาเป็นสายตาที่ปกติ <laughs> วันนี้ผมจะมาพูดนะครับผม ในเรื่องของ ธรรม ธรรมที่คนกำลังตามหานะฮะธรรมะเนี่ยฮะธรรมะ ธรรมะเนื้อแท้นะครับ คนกำลังวิ่งหากันเจ้าละวันนะฮะผมบอกได้เลยคนทั้งเมืองมนุษย์ แล้วก็เมืองทิพย์ เมืองทิพย์ก็คือเมืองหลังความตายทั้งหมดทุกดินแดนนะครับ แล้วก็เมืองมนุษย์ทุกเขตทุกจังหวัดทุกประเทศนะฮะ คือ กำลังจะค้นหาธรรมกัน บางคนก็เริ่มรับรู้ได้บางคนก็ยัง นะครับทั้งเมืองมนุษย์และเมืองทิพย์แต่ว่าเมืองมนุษย์เนี่ยฮะผมบอกเลยว่ายากมาก ทีนี้ธรรมะคืออะไรฮะ ทุกคนอาจจะไปมอง ถ้าคนที่ฟังผมนะฮะ เอาสิ่งของที่เคยฟังมาเอาออกวางไว้ก่อนนอกชีวิตก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ลองมาฟังเงื่อนไขของผมดู ทำของผมผมบอกว่าเป็นธรรมเนื้อแท้ครับถ้าใครเห็นได้ใครทำได้ครับ การปฏิบัติธรรมจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวชีวิตทั้งระยะปัจจุบันและไปอนาคตอย่าง อย่างเรียกว่าผมบอกเลยเป็นสิ่งที่ ที่ ล้ำค่าอีกหนึ่งอานุภาพเลยกัน เนาะแต่ว่ายังไม่บอกว่า ธรรมนั้นคือ ผู้สร้างชีวิตในรูปแบบใดนะแต่ว่าถ้าพูดแบบชั้นละเอียดก็คือพ่อแม่เหมือนกันธรรมเนี่ย แต่ว่าถ้าพูด ธรรมอันเดียวพ่อแม่คนก็อาจจะงงว่าแล้วคืออะไร เราต้องเห็นก่อนให้ได้ก่อนนะครับว่าธรรม เป็นยังไง สิ่งที่ผมจะบอกคือธรรมะนะครับผมธรรมะที่ คนตามหากันแล้วก็หากันไม่เจอ ทีนี้ ธรรมะ ใครเคยได้ใครเคยเห็นนะครับ ศาลยุติธรรม หรือ แบ่งของไม่เป็นธรรม ขายของไม่เป็นธรรม ผมบอกได้เลยนะถ้าใครเข้าใจถ้าใครฟังที่ผมพูดเห็นได้จะเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยแล้วธรรมคืออะไรวะน่าสนใจละ ตัดสินไม่เป็นธรรม แบ่งของให้ให้ ให้ ลูก ไม่เป็นธรรมพ่อแม่แบ่งของให้ลูกไม่เป็นธรรม อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเริ่มแล้วนะ คนที่ไม่มีธรรมผมบอกเลยก็จะเข้าสู่ลำเอียง นะผมพูดอย่างนี้เริ่มผมว่าถ้าคนที่ฟังผมเริ่มจะเอ้ย เริ่มมีเหตุผล ทีนี้ ธรรมนะครับ ธรรมะนะครับธรรม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก่อนเลยให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยภาษาไทยแบบง่ายๆเลยคือ ความเป็นกลาง ความพอดีพอดี ความไม่ ลำเอียงแบบสุดเหวี่ยง ทั้งซ้ายทั้งขวา ความไม่สูงจนเกินไปและไม่ต่ำจนเกินไป คือความเป็นกลางๆความพอดีพอดี หรือเปรียบเสมือนก็ความพอเป็นพอดีแห่งชีวิตทีนี้คนจะเห็นธรรมได้ไงครับ ท่านจะไปเห็นด้วยตาเปล่านะท่านเห็นที่ตัวท่านเองก่อนว่าท่านทำอะไร พอดีลำเอียงไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่า เพราะบนโลกใบนี้ผมบอกเลยมีอานุภาพมากมายหลายประการครับมีคนเคยเขียนไว้ในหนังสือพระไตรปิฎกนะผมบอกเลยผมได้ฟังมาแวบหนึ่งผมจับมารวมกันผมเลยเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะว่า สี่หมื่นแปดพัน ธาตุขันธ์หรือพระธรรมขันธ์อะไรนะ สี่หมื่นแปดพัน พระธรรมขันธ์อะไร แต่ว่าคำพูดที่ว่า สี่หมื่นแปดพัน พระธรรมขันธ์เนี่ยไม่ถูกนะต้องใช้คำพูดว่า สี่หมื่นแปดพัน ธาตุขันธ์ ธาตุก็คือสิ่งอนุวาพอนุภาพนะครับขอโทษนะครับพูดเพี้ยนนิดนึง ธาตุก็คือสิ่ง อนุภาพสิ่งที่มองเห็นทั้งหมด ไม่ได้จำกัดจำกี่เลยว่าคืออะไร มีมากมายหลายประการครับนับไม่หวัดไม่ไหว อนุภาพขันธ์ก็คืออนุภาพว่าง ว่างทุกอนุภาพทั้งหมดทั้งมวลครับทั้งมองเห็นได้และมองเห็นไม่ได้เลย <laughs> มองเห็นได้ด้วยความรู้สึกหรือการรับรู้นะครับไม่ใช่เห็นได้เป็นแท่งเป็นเป็น รูปอะไรเนี่ย สองอนุภาพ ที่เรียกว่า สี่หมื่นแปดพัน ธาตุขันธ์ ถ้ายกง่ายๆก็ผมไม่ได้จำแนกว่าฝั่งไหนมากกว่ากันนะถ้าแบ่งก็ สี่หมื่นแปดพัน ก็ถ้าแบ่งคนละครึ่งก็ สี่หมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่พัน ธาตุ สองหมื่นสี่พัน ขันธ์รวมกันก็เป็น สี่หมื่นแปดพัน ธาตุขันธ์ อย่างนี้ก็ได้นะครับได้เข้าใจนะ นี่ครับ
แปดหมื่นไม่ใช่สี่หมื่น
ทีนี้ ทีนี้ธรรมเนี่ยครับก็คือหนึ่งในในสี่หมื่น ที่บอก สี่หมื่นแปดพัน ธาตุขันธ์
แปดหมื่น
เป็นหนึ่งในนั้นครับ
พัน
สี่หมื่น ครับเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นอานุภาพที่คนกำลังตามหาอยู่ใน สี่หมื่น นั้น
แปด หมื่นสี่หรือสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดพัน พระธรรมขันธ์ ผมพูดผิดหรือเปล่า ถ้าพูดผิดก็ขออภัยแต่ว่าพูดไม่น่าจะผิดนะครับ ธรรมก็คืออีกหนึ่งอานุภาพที่ ยิ่งใหญ่ บอกเลยก็คือผู้สร้างชีวิตอีกนั่นแหละฮะ ถ้าพูดก็พ่อแม่อีก <laughs> คนฟังงง ผมบอกอะไรงงเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังถ่ายทอดบางทีสับสนนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ที่ มาก แล้วคนเห็นยาก แต่ของง่าย ครับ ทีนี้ธรรมนะผมกลับมาสู่ธรรมต่อเดี๋ยวออกไปไกลจัดเดี๋ยวกลับมาหาธรรมไม่เจอก็เลยออกไปลำเอียงไปสู่อานุภาพได้ <laughs> พูดไปคำไป ธรรมก็คือความพอดี ถ้าใครอยู่ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมบอกว่าแบ่ง สองหมื่นสี่ธาตุกับสองหมื่นสี่ขันธ์เนี่ย ธรรมเนี่ยอยู่ตรงกลางครับสอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่พันหนึ่ง หรือว่า จะขึ้นไปหา ขันธ์จนถึงที่สุด ก็คืออยู่ชั้นตรงกลาง นี่คือธรรม ทีนี้พออยู่แสดงจะแสดงอานุภาพยังไงฮะ ก็คือแสดงอานุภาพ เท่าให้เท่าๆกันคือ ถ้าเปรียบเสมือนคนดูแลหรือคนแบ่งของเนี่ยก็แบ่งให้ทุกๆคนเท่าๆกันถ้ามุดมีลูกพ่อแม่มีลูกสิบคนนะฮะก็แบ่งลูกให้ทุกคนเท่าๆกันไม่ใช่แบ่งตามว่าไอ้นี่ไอ้นี่จนเอาไปมากไอ้นี่รวยเอาไปน้อยอะไรไม่ใช่แบ่งอย่างนี้นะฮะคือทำน่าจะแบ่งทุกคนเท่าๆกันจะเป็นคนดีคนไม่ดีคนเก่งคนโตคนสูงคนเล็กคนตัวเล็กตัวใหญ่เด็กผู้ใหญ่สูงอายุคนแก่อะไร คือแบ่งเท่ากันหมดเลย ถ้าลูกถ้าลูกถ้าถ้าพ่อแม่เมืองมนุษย์นะฮะถ้าถ้ามีธรรมนะฮะ ก็จะแบ่งทรัพย์สินให้ลูกเท่าๆกัน นั่นคือธรรมอ่านธรรมที่อยู่ในชีวิตตัวเองได้แสดงออกแล้ว นั่นคือความพอดีพ่อแม่ก็จะไม่มาหนักใจครับตัวตัวที่เราตัดสินลงไปว่าเราก็จะไม่หนักใจว่าเฮ้ยเรา แบ่งของให้ลูกไม่เท่ากันเกิดไอ้ลูกคนนู้นว่าไอ้ลูกคนนี้ไม่พอใจ แล้วเมื่อแบ่งไม่เท่ากันผมบอกเลยเลยไอ้ลูกสิบคนตีกันที่ผายไว้ป่วง <laughs> ไปด่ากันข้างหลัง <laughs> ผมบอกได้เลยอะมันเกิดปัญหาครับเพราะว่าความไม่เป็นธรรมจะเกิดปัญหา นะครับถ้าใครเห็นธรรมได้นะไม่มีตัวตนนะครับผมเป็นอานุภาพของ ขันธ์ว่าง แต่อยู่ตรงกลางระหว่าง ธาตุกับขันธ์ ท่านจะแบ่งให้เท่ากัน แต่ถ้าไม่มีธรรมนะครับผมบอกเลยถ้าธรรมธรรมมีอยู่ในทุกคนในทุกที่แต่ถ้าแสดงไม่ได้นะครับจะถูกอานุภาพอื่น กดไว้นะครับผม เหมือนเราเนี่ยครับมีธรรมอยู่แต่ไม่แสดงนะเรามาแสดงสู่ความลำเอียงเลยฮะอ้าวไอ้นี่เอาไปเยอะกว่าไอ้นี่เอาไปน้อยไอ้นี่เนี่ยนี่เขาเรียกว่าลำเอียงแสดงอานุภาพนะครับไม่ใช่ธรรมแสดงนะถ้าใครฟังผมเข้าใจเป็นของง่ายนิดเดียวถ้าไม่เข้าใจนี่ไปตามหากับพระพุทธเจ้ากันหูตาแหกเลยนะ ผมพูดแบบแบบอย่างนี้เลยครับวันนี้คือ ให้อานุภาพที่ถ่ายเทออกไปคือเป็นอิสระครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าใครจะเห็นธรรมหรือไม่เห็นธรรมผมเป็นเพียงถ่ายทอด ในชีวิตบุคคลที่ได้ฟังผมนำไปพิจารณาเองเห็นได้จริงปฏิบัติได้จริงผมบอกว่ามันจะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวที่ผมพูดไว้ในวิดีโอก่อนเรื่องของการแตกดับชีวิต แล้วก็จะทำในขณะปัจจุบันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ย รู้สึกรู้สึกมีขอบเขต ไม่ใช่ศีลนะครับ ไม่ใช่ศีลต้องมีอนุห้ามทำอันนี้ห้ามทำไม่ใช่นะครับคือทำได้ทุกอย่างแต่ว่ามีขอบเขต ธรรมท่านจะมีขอบเขตให้กับบุคคลที่เข้าใจแล้วก็เห็นธรรมแท้ นะครับ ธรรมท่านจะแสดงอานุภาพแล้วก็ บุคคลที่เป็นตัวตนก็จะเห็นธรรมอยู่ตลอด แล้วก็จะเห็นขอบเขตของตัวเอง ว่าเอ้ย นี่เกินแล้วนะถ้าเกินเกินขอบเขตแล้วนะก็จะกลับมาสู่ในความพอดี บางทีก็อาจจะออกไปหน่อยบ้างแต่ก็ต้องกลับมาได้ ไม่ออกไปแล้วไปเลยหายไปเลย <laughs> บุคคลใดเห็นธรรมเนื้อแท้ครับผมบอกเลยว่า ชีวิตจะพบความพอดีความสมดุล แห่งชีวิต ผมพูดไปผมก็ว่าน่าจะเข้าใจนะผมพูดอย่างนี้คนที่ฟังผมเรื่องธรรม ไม่ใช่เห็นทุกข์คือเห็นธรรมอะไรไม่ใช่เห็นสุขคือเห็นธรรมไม่ใช่นะครับผม อันนั้นคือเห็นความเที่ยงนะฮะเห็นทุกข์นะฮะเห็นสุขเห็นทุกข์นั้นเห็นความเที่ยงครับถ้าเห็นธรรมก็เห็นความเที่ยงอีกหนึ่งครับเห็นไหมฮะก็เห็นสามอย่างนะครับในชีวิต เห็นไหมครับ ใครเห็น เห็นอ่าเจ็บเห็นปวด เห็นแค้นเห็นโกรธเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นความเที่ยงในชีวิตใครศึกษาแบบง่ายๆผมบอกเลยง่ายมากๆครับเห็นความเที่ยงในชีวิตเห็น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 จนเห็นความเที่ยงแห่งในชีวิตประกอบรวมกัน อยู่ในชีวิตตัวเอง ผมบอกเลยบรรลุฮะ <laughs> บรรลุ ผมพูดแบบนี้ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ ถ่ายทอดโอตาเหลอีกแล้วขอโทษทีนะฮะมองกล้องไม่เป็น ผมพูดแบบนี้ก็หวังว่าจะให้ผู้ชมเนี่ยไม่เครียด แล้วก็ได้นำไปพิจารณา ว่าธรรมแท้ เป็นอย่างไร ไม่มีตัวตนนะครับแต่เห็นได้ แล้วแสดงอานุภาพได้ ผมยังไม่พูดลึกซึ้งละเอียดลงไปที่ผมบอกว่าพ่อแม่ผู้สร้างชีวิตแบบชั้นละเอียดนะฮะ ผม ถ่ายทอดเป็นภาพกว้างๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนส่วนคนที่จะเข้าถึงพ่อแม่อย่างแท้จริงพ่อแม่ท่านจะสอน ที่บุคคลนั้นเฉพาะตนเฉพาะตนแต่พ่อแม่มีอยู่ในทุกคนมีอยู่ในทุกที่นะครับมีอยู่ในทุกคนไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ พืช ธาตุต่างๆท่านมีอยู่หมด มีอยู่ทั้งหมด สามารถที่จะสอนได้ทุกคนสอนได้ทุกรูปแบบขอแต่ว่ามีผู้ใฝ่รู้ผู้ยอมรับผู้เคารพพ่อแม่ นะครับ ในการ ในการถ่ายทำครั้งนี้ หรือ การบันทึกครั้งนี้การทำคลิปครั้งนี้พูดไว้หลายๆอย่างเนี่ยว่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ในเรื่องของธรรมะ มีโอกาสจะพูดให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้หรือกระชับยิ่งกว่านี้ฮะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ แก่ ไปในทั่วๆผมไม่ได้จำกัดว่า ต้องเป็นอะไร ครับ วันนี้ผมจบไปนะตรงนี้นะครับผมหวังว่าผู้ที่มาเจอผมในคลิปนี้จะได้ มาติดตามกันต่อหรือว่า มาศึกษากัน ในเรื่องของ ธรรมเนื้อแท้ ธรรมะเนื้อแท้ นะครับ หรือว่าความพอดีจริงๆความเป็นกลางจริงๆ สวัสดีครับ